สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเศรษฐาทวีสินระบุว่าดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมเปิดลงทะเบียน 1 สิงหาคมนี้ ขณะที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยผลการประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตได้ข้อสรุปที่มาของเงินที่ใช้ในโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าได้ตัดแหล่งเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ออกแล้ว โดยจะใช้เงินจากงบประมาณปี 2567 และงบประมาณปี 2568 รวม 450,000 ล้านบาท เพื่อแจกให้กับ 45 ล้านคน นางสาวนันทนานันทวโรภาส สวสายสื่อมวลชน แกนนำกลุ่มสวพันธุ์ใหม่ ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้ารายงานตัวที่รัฐสภาว่ากลุ่มสวพันธุ์ใหม่รวมตัวกันตามอุดมการณ์เสรีนิยมก้าวหน้าที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และจะส่งตัวแทนชิงตำแหน่งประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาทั้งสองตำแหน่ง ส่วนจะเสนอชื่อใครนั้นขออุบไว้ก่อน โดยยอมรับว่ากลุ่มมีจำนวนไม่มากนัก แต่เชื่อในคุณภาพและศักยภาพของบุคลากรที่ส่งลงไปนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชา โพสต์ข้อความในเพจ Facebook ถึงสื่อมวลชน กรณีที่มีกลุ่มบุคคลไปยื่นคำร้องตรวจสอบ เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย หรือหมอเกศ สมาชิกวุฒิสภา และมีการกล่าวอ้างว่าเป็นวุฒิการศึกษาปลอม และศาสตราจารย์ปลอมนั้น ถือเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีการตรวจสอบเกี่ยวกับวุฒิการศึกษาและความเป็นศาสตราจารย์ โดยคุณหมอเกศยอมรับกระบวนการตรวจสอบ หลังจากนี้คงจะปล่อยให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอว ตำรวจหรือกกต.โดยคุณหมอเกศได้รวบรวมพยานหลักฐานไว้ เมื่อถึงเวลาอันควรก็จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป